Legendary. Oh, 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 oh. ไปขอยังเก่าไปขอยังเก่าบอกมาตั้งแต่เช้าที่ไปขอยังเก่าไปขอยังเก่าไปขอยังเก่าบอกมาตั้งแต่เช้าที่ไปขอยังเก่า อย่าใจร้อนเพียงแค่จิบ slow ไม่แดก black พวกพี่แดก gold แค่บอกเอาไว้พวกพี่ระดับ pro ทั้งวันทั้งคืนไม่ได้ อยู่ตรงนี้มันนานมองดูความรักมันทำร้ายใครต่อใคร เธอมันเด็กเมื่อวานซืนจะมองหาความรักแท้จริงจากใครล่ะ
ชัวร์และไม่กลับก็เชิญเลยทางอื่นสถานะมันดากสายพี่รับเฉพาะค้างคืน ไม่ต้องแปลกใจที่ไม่เห็นผมในยามตื่น ใครจะเต้นก็เต้นไปก็ทางของพี่มันทางหื่น มันด้านชาไปทั้งจิตใจ เป็นไงละอำมหิตไหม ขอโทษทีถ้าผมผิดไป มาลองดูสักนิดแล้วคุณจะติดใจ
ขอยังเก่าไปขอยังเก่าบอกมาตั้งแต่เช้าที่ไปขอยังเก่าไปขอยังเก่าไปขอยังเก่าบอกมาตั้งแต่เช้าที่ไปขอยังเก่าขอยังเก่าไปขอยังเก่าบอกมาตั้งแต่เช้าที่ไปขอยังเก่าไปขอยังเก่าไปขอยังเก่าบอกมาตั้งแต่เช้าที่ไปขอยังเก่า ก็ชักเกิมาดีทั้งวันทั้งคืน ไม่ต้องคายทิ้งแค่มองตาแล้วกลืน มองตาแล้วกลืน ไม่ต้องคายทิ้งแค่มองตาแล้วกลืนยืนคุยตั้งแต่สองทุ่มยันตีสองถึงเวลาเพื่อนเธอมันได้เดินมาบอกกับปิ๊กคอแล้วกำลังเข้าได้เข้าเข็มสักสร้างคอแม่งั้นเอาอย่างนี้เธอจะปิกแต่แต่ก็ you can call me later เธอหากว่าแฟนแต่เขาไม่รักเธอไม่ว่าอยู่ที่ใดเธออยู่ที่ไหนฉันจะไปรับเลยก็เดี๋ยวไปรับเลยโทรมาปุ๊บไปปับเลยจะไปสลิดนักพอเดียวสักพักจะเอาให้ดักเลย รับทรัพย์รับทรัพย์ไม่ค่อยได้นับเลยก็ตัวนั้นน่าฮักน่าฮักก็เลยต้องรักเลย คนสวยในโปรดจะคิดเป็นอื่นวีดเขาซื้อที่เป็นพันแต่ผมซื้อที่เป็นหมื่นหอยังเก่าพี่ขอยังเก่าบอกมาตั้งแต่เช้าที่พี่ขอยังเก่าพี่ขอยังเก่าพี่ขอยังเก่าบอกมาตั้งแต่เช้าที่พี่ขอยังเก่าขอยังเก่าพี่ขอยังเก่าบอกมาตั้งแต่เช้าที่พี่ขอยังเก่าพี่ขอยังเก่าพี่ขอยังเก่าบอกมาตั้งแต่เช้าที่พี่ขอยังเก่า พี่ขอยังเก่า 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 พี่ขอยังเก่า